คลิปนี้เจอกันในเวลา 8:40 ที่วันนี้เรียนบัญชี ชอบมาก ชอบที่สุด เด็กเกรด1คณิตในวัยมัธยมก็ทำมาแล้ว นี่เลือกเรียนเศรษฐศาสตร์ด้วย เป็นไง มาดูกันว่าจะรอดไหม แต่ก็นั่นแหละ ถ้าคลิปนี้ลงแสดงว่ารอด วันนั้นน่ะรอดได้อยู่เรียนบัญชีเข้าใจ แต่คลิปเนี้ยถ่ายบัญชีได้น้อยมาก เพราะว่าตั้งใจเรียนในคาบมาก เป็นวิชาที่ยากนิดหน่อยสำหรับคนที่ไม่ชอบเลขแบบเรา ซึ่งคลิปเนี้ยง่ายๆ เป็น vlog ถ่าย vlog ชีวิตประจำวันว่า 1 วันทำอะไรบ้าง intro คร่าวๆก็นั่งวิน เรียน เดินไปกินข้าวกับเพื่อนที่ Heyday เปิดใหม่ ไปมากันย่างเด็กมอกรุงเทพแต่คลิปเนี้ยถ่ายเรื่องการเรียนน้อยมาก จะเป็นเรื่องที่ไร้สาระซะส่วนใหญ่ โอเค หมดเวลา spoil enjoy กับการดูคลิปเต็มได้ เชิญรับชมคลิปเต็มได้อย่างเต็มที่ enjoy วันนี้เป็นวันที่ 15 ประมาณหลังสงกรานต์ก็จะมาถ่ายให้ดูว่า 1 วันทำอะไรบ้าง เพราะว่าเหลืออีก 1 เดือนก็จะจบปี 1 แล้ว ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่โรงเรียน บาย
If I'm being honest, I didn't mean to fall in love with you, with you, with you, with you. It just kinda happened. Don't really know when. Just know that it's you, with you, with you.
วันนี้ต้องแว้นวินไปหน้าตึก เพราะว่าสายเรียน 8:40 ออกจากห้อง 8:40 ก็เลยคิดว่าเดินไปอ่ะไม่ทันแน่ๆ เลยนั่งวินไปแทน ซึ่งสรุปก็คือเพื่อนในห้องยังมีไม่ครบ โอเคงั้นแสดงว่าเราอ่ะมาเช้าและส่วนหนึ่งหลังจากเรียนบัญชีจบอ่ะก็คุยกันว่าเอ้ยจะไปกินข้าวที่ไหนดีวันนี้โรงอาหารกลาง Heyday ตึกเพชรตึกนิเทศตรงไหนดี สรุปคือกินข้าวที่ Heyday ไม่รู้ว่าคลิปภาคเนี้ยจะพากก่อนวิดีโอ หรือว่าจะพากหลังวิดีโอมา แต่ก็นั่นแหละ วันนี้เราอ่ะกินเป็นทาโก้ส่วนเพื่อนเรากินเป็นขนมจีน นางเป็นคนใต้ นางชอบขนมจีนมาก
Nervous, 'cause I'm thinking you notice. Let me know if you change
ส่วนภาคบ่าย วันนี้ที่จริงแล้วอ่ะเรามีเรียน2คาบคือภาคเช้ากับภาคบ่าย ภาคเช้าบัญชีจบไปแล้ว ภาคบ่ายอ่ะเป็นวิชาหนึ่งที่ลืมว่าวิชาอะไรแต่เราชอบมาก คือลืมชื่อวิชาแต่เราชอบอาจารย์คนนี้สอนมากคือ enjoy มาก โอเค มาภาคต่อ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปห้องหมุดแป๊บหนึ่งมีพักเบรกประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมง แล้วก็ไปเรียนเสร็จปุ๊บเพื่อนยังไม่อยากกลับบ้าน โอเค ยังไม่อยากกลับบ้าน ก็เลยมาเล้าแทน ซึ่งแน่นอนว่าเด็กมอกรุงเทพไม่มีไร มาเล้าเท่ากับไม่ยิงสนุกก็นอน ไม่นอนก็ไปสั่งน้ำปั่นกิน ไม่สั่งน้ำปั่นกินก็กินขนมปัง ไม่กินขนมปังก็กินมาม่า ตรงเล้าหมีนั่นแหละ คือแบบมีวัฏจักรแค่นี้อ่ะส่วนหนึ่งก็ทำงานบ้างนิดหน่อย
อุ้ยหน้าแบบ หน้า
แต่เราอะมานอนมาเม้ามอยซะส่วนใหญ่
เริ่มมีเหนียงแล้ว เนี่ยทุกคน
โอเค มาไปดูคลิปต่อได้
ต่อให้ผอมก็มีเหนียง ไม่อยากดูเหนียงเขาไหม
แต่
ถ้าอยากดูจ่ายมา500
อ่ะอ้ำมาลองเขียนคิ้ว
ตาเขาวาวมากเลยเปรี้ยวดูสิเปรี้ยวดู เหมือนตายพวยเลย
อืม
ตายพวย
พารวย
อ๋อตายพารวยนึกว่าตาไอ้ควยไอ้
นั่นแหละ
ไอ้พวยไง
ควยคืออะไร
พวยไง
ไอ้ควยอ๋อไอ้
พา
พารวย
ควยพารวย
รวยพวย
พรวยพรวย
เออตาวาวเลย
พรวย
หรือมันนิสัยแย่เหมือนเราวะ ก็ไม่แน่
เอ๊ะ
เขาใช้ตีน เขาเขียนไม่รู้อะแต่ของเปรี้ยวถ้าเปรี้ยวไม่อะไรเปรี้ยวก็แค่เขียนตามทรงคิ้วนั่นแหละ
อยากรู้ไอ้ทรงคิ้วอ้ำอ่ะที่อ้ำบอกว่าจะเขียนให้มันเป็น
ก็ตามทรงคิ้วไง เฮ้ยมันแท่งบางมาก
อ้ำ
เอางี้กว่าอายไลเนอร์ก็
เอ้ยมันได้อยู่นะ
แต่มันพกพาก็แต่มันน่าจะเขียนง่ายแหละเปรี้ยว
นี่อย่าไอ้นี่เยอะนะเดี๋ยวมันหัก
เดี๋ยวมันหักนะ ก็ลองเขียนเอง มีกระจกเขามีกระจก
ให้เขาเขียนให้ปะเขามีศิลปะนะ
อยากลองเขียนให้ไหมล่ะ
ไม่อยาก
มันไม่มีใครเห็นแหละ ลองเขียนเล่นๆไหม
ก็มีสิเองเดินกลับอ่ะ
ให้เขาไหม
อ่ะ อ่ะไอ
อ่ะมา
อย่าแกล้งเพื่อนนะ
เขาไม่ แกล้งเขาไม่เคยเขียนแต่ว่าเขาไม่แกล้ง
ไอ้แบมเบี้ยว
เอ้ยเขามีทิชชู่เขามีทิชชู่
มันเบี้ยวเหรอ
เขาไม่เห็นนะ
อ่ะเขียนให้เขียนแค่จบแค่จบ
เราจริงเขียนตามทรงคิ้วก็ได้
คือเขาอ่ะเป็นคน
เป็นคน
อะไรยัง ต้องเขียนเยอะ
แล้วถ้ากระดกคิ้วอะ
เออ
เอาเอ้ยเดี๋ยวเสียงเบี้ยว
เอ้ยให้อ้อมดูให้อ้อมดูดิ
เขาไม่เห็นอะไรเลยแสงมันย้อนอ่ะ ก็ไม่เห็นอยู่ในแสงมันย้อน
จริงเหรอ
ปิดไฟดิ
อ่ะ เฮ้ยอย่าเขียนข้างเดียวนะเว้ย
ได้จัดไป มันใหญ่เกินไปปะ
ไอ้แบม
เขาไม่เห็นอะไรเลย
มันสามารถใช้ได้เปรี้ยว
ไม่แต่ตามจริงอ่ะ
อุ้ย
อะไร ไม่เห็นอะไรเลย
ไอ้แบมมันวาดคิ้วอะไรของมันวะ แบม เออวาดให้จบ
มีทิชชู่ไหมเอาเลยเหรอ มันสามารถลบได้เปรี้ยว มา
โอ้ยคิ้วยักษ์เลยอ่ะแบม
นี่มันสามารถนี่ได้เนี่ย
อืมฮึ
คนเซียน
อื
ใช่ปะ
ม เอาเปล่าเดี๋ยวเปรี้ยวเขียนคิ้วให้
มันเขียนไงเขายังเขียนคิ้วไม่เป็นเลย ไม่เป็นไรเปรี้ยวเขาจะไม่ทำให้เปรี้ยว
เฮ้ยก็ได้อยู่นะเปรี้ยว แต่ว่าทำไมแบมแบมเน้นตรงหัวจังเนี่ยมันจริง
เอ้ยลบให้ลบให้ลบให้ อันนี้เขาเขียนไม่เป็น
โอ้มันวาดห่างคิ้วสติงเลยอ่ะเออ
อ่ะดูดูดู
หางคิ้วอ่ะเข้มได้แต่หัวคิ้วอ่ะไม่ควร
ดูดูดูได้ยัง
ทำไมวะ
ไม่รู้ปัญหาคิ้วอะมันอ่อนมากคือแบบมันเหมือนแค่สะกิดออกมา
อุ้ยคนจีนเขาทำกันดูดิ กูเขียนคิ้วไม่เป็นอ่ะเขียนคิ้วไม่เป็นเลย ไม่เคยเขียน
อุ้ยอันนี้ระบายเหรอ
มันต้องของ
แบบนี้เราจะบอกได้ไงอะสีมันอ่อน
อุ้ย
ของเปรี้ยวมันยาก
ปกติเขาต้องเขียนคิ้วกันอย่างนี้เหรอ
ต้องกันก่อนเขาว่า
ใช่ มันต้องการให้กันก่อน
มันต้องเข้มอย่างนี้เหรอ
หางคิ้วอะเข้มแต่ว่าตรงเนี้ยไม่เข้ม
เพราะว่าเปรี้ยวต้องกันคิ้วก่อน
นี่ไง หางคิ้วเข้ม
เขียนต้องเขียนสองข้างเนี่ยถ้าเขียนข้างเดียวเราจะนั่งวินยังไงเล่า
มันจะได้เขียนง่าย
แต่สีมันอ่อนเกิน
เออมันได้แบบห่างชุบไปอย่างนี้เลย
ใช่มันต้องมีหาง
เปรี้ยวต้องไปฝึกกันคิ้วละ
แต่ไอ้ข้างเนี้ยมันจะยากหน่อยนะเพราะว่า
เราต้องไปฝึกกันคิ้วแล้วเปรี้ยว
ไอ้อยากคิ้วไหม
ยักษ์อะยาก
อุ้ยเซจังเลยอ่ะพี่
เปรี้ยวเขาบอกว่าอย่ายักคิ้ว
เฮ้ยพี่เซจัง
ไม่ได้ยัก ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่แบบมันไม่แต่งหน้าแต่มันน่าจะเขียนคิ้วได้นั่นแหละแต่ว่า
โอ้โหมันวาดโค้งซะแบบ
ได้กี่โมง ไม่เขียนคิ้วไม่เป็นให้เดี๋ยวให้เปรี้ยวเขียนนะคะเปรี้ยว ให้เปรี้ยวลองเขียนกล้าไหม
อะ จริงเหรอ
มันสามารถลบได้
เปรี้ยวกับอำคนละข้าง
จบปึ้ง
เจนี
เจ็บ่
เจนี่นี่เราเขียนคิ้วอีกนิดนึงจะเข้าขมับแล้วนะ แต่อันนั้นมันสีอ่อนมากเลยนะใครที่อยากได้แบบ ธรรมชาติจริงๆอ่ะได้เพราะมันอ่อนมาก
ที่ผ่านมาแสดงว่าเปรี้ยวเขียนแบบไม่มีคิ้วเลยดิ
น่า
เปรี้ยวเขียนเหรอ
ของเปรี้ยวอาจจะต้องเข้มกว่านี้ขึ้นมานิดนึง
เออเปรี้ยวเขียน เปรี้ยวเขียนคิ้ว
ใช่เหรอเปรี้ยวใช้อันไหน
ไออันที่โชว์ให้อ้ำดูอันแรกอะของอะไรอะ
แค่ที่เดียว
เออ
สีอะไร
ไม่รู้แต่เขาว่าเปรี้ยวใช้สีแบบนี้ไม่ได้เปรี้ยวต้องใช้สีที่มันเข้มกว่านี้เพราะว่าเปรี้ยวคิ้วอ่อน แต่ว่าถ้าอยากแต่งหน้าแบบละมุนเดี๋ยวช่วงนี้ไง in trend ในคิ้วอ่อนน่าจะได้อยู่
ใช่
เออขอบคุณนะที่ให้กำลังใจ
ละมุน
โอ้ยน่ากลัวมากซุ้มมัน ใครสงสัย ถามเลย เขาสูงกว่าเปรี้ยวปะถ้าสูงประมาณเปรี้ยวสูงกว่า อย่าถามเขาเขาสูงสุด
ฟิตเช็ค
ส่งกับพี่หรือเปล่า
เสื้อขโมยพี่มากางเกงพี่ซื้อให้ เสื้อ50 บาท กระเป๋าฟรีรองเท้าฟรี
คือพี่ยงจะ
โสดนะคะจีบได้
เขาตังสูงเขาผ่านยัง
เพื่อนจีบเพื่อนอยากมีแฟนสูงตี
ไม่จำเป็น
ขาวจั๊วะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ ขอคนใส่แว่นไม่
ฟ้าลองแล้ว ฟ้าแลบฟ้าแลบแลบ
หลังจากกลับมาถึงห้อง เจ้โทรมาพอดี ก็เลยให้เจ้เข้ากล้องหน่อยนึง แล้วก็ทำแผลที่นิ้วที่โดนยางมะม่วงกัดไปด้วย
เอ้ยกล้องไม่โฟกัส
บอกเลยว่าชีวิต1วันกิน
เจ้
นอน เรียน ตัดต่อ และคุยกับเจ้ นี่แหละ 5 ปัจจัยหลัก
เจ้ผู้มีการมีงานทำฉันน่ะกำลังจะถ่ายคลิป และเธอก็โทรมา ฉันก็เลย เอาเธอมาเข้าร่วมเฟรม แล้วก็นักรบยังมีบาดแผล
ทำไมคะ
ยางมะม่วงกัดมือ เห็นปะ
ดีดี
แบบ นี่ ครั้งแรกจะเอาแอลกอฮอล์แต่ก็เอ้ยมีน้ำเกลือ มีน้ำเกลือก็
น้ำข้างหลังกระบะได้ไปทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ไอ้ข้างหน้าน้ำข้างหลังกระบะได้ไปทำอะไรอ่ะ ใครเขาเล่นสงกรานต์กันหมดไปแล้วหน้าสงกรานต์อ่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะ มันต้องเจาะเหรอ อ้าวทำไมอ่ะน้ำเกลือใช้ไม่ได้เหรอ อย่าบอกนะต้องใช้แอลกอฮอล์อ่ะทำไมน้ำเกลือมันเป็นรูแบบรูปิดอ่ะแล้วจะเปิดยังไง
ก็เปิดดิ
มันเปิดไม่ได้ไง
ได้ปะล่ะหมุนได้ปะล่ะ
นี่ อ๋อให้หมุนแบบกึ๊บเข้าไปใช่ไหม
เออ
โอเคฉลาดแล้ว
เปิดไม่ได้อีกแน่นเกินไป
โอเคได้แล้ว ถ้าตอนพ่ออยู่นะพ่อ เปิดให้หน่อย แต่อยู่คนเดียวไง โอ้ย basic basic เบาๆ เบาๆนี่ไม่ใช่แอลกอฮอล์ไม่ร้องอยู่แล้ว
หรอวะน้ำเกลือมันก็แสบไม่ใช่หรอวะ
<laughs> เลือดซิบซิบ ชม
ไปโดนอะไรมา
ยางมะม่วงไง
มันเก่งกาจเธอไม่ได้ไง
ฉันก็ไม่ได้เก่งทุกอย่างมาแล้วเจ๊
พยักหน้าเลย เออนะคะพี่ น่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ เอาอะมาเป็นแมวละ
<laughs>
สวยนะสวยนะ
โอเค โอเคค่ะ
เพื่อนลุกไหมครับ
อ๋ออย่าทิ้งให้เปื้อนรถนะคะอย่าทิ้งให้เปื้อนรถนะคะ
ขอบครับ หน้าตาก็สวยใจก็ดี ขอบคุณครับขอให้ได้เป็นสวยๆนะครับ
อุ๊ยอะไรอ่ะเขาขับวันหน้าอะไรอะเจ๊
ก็ถึงขั้นเคาะกระจกรถแล้วว่า
<laughs>
ตอนแรกที่กลับกล้องหน้าไม่คิดว่าเขาจะเดินมาป้ายหน้าฉันขนาดนี้อ่ะ
โอ้ไม่ต้องลบนะไม่ต้องลบเอาไปให้พ่อดูเอาไปให้พ่อดู
สภาพรอดไปได้ตลอดทาง
อุ้ย
น่ารักล่ะจิ๋วล่ะ
น่ารักพี่คนพูดก็น่ารัก
มาถึงว่าเราขับรถมอเตอร์ไซค์
ขอให้ได้แฟนหล่อๆนะครับ
มาถึงว่าเราขับรถ <laughs> ฉันจะบ้า
<laughs>
ไม่ให้รถไปด้วยนะขนาดฉันตกไปยังเลี้ยวขวาว่าขอทางหน่อยไม่ให้ไป
เอ้ยแสดงว่าเขาเห็นว่าเราแบบพอได้ไงพอได้คือแบบพอจอดได้ไง
ไม่ให้ไปจ้ะ ฉันก็เลยกลับกล้องหน้าให้เธอดูไงว่าให้เธอดูไอ้ชุดข้างหน้าโดนดิไม่คิดว่าฉันจะโดนไง
<laughs> อุ้ยสงสารน่าเอ็นดู เออ
ฉันก็เลยแบบโอ้โหไอ้พี่ผู้หญิงคนแรกไม่เท่าไหร่หรอกคนที่สองนี่มาเป็นแมวฉันก็เลยพูดโอ้พี่มาเป็นแมวเลยนะมีจมูกมีแก้มด้วยนะ
อ่าวาดรูปเหรอวาดใส่หน้าเหรอ
ที่เหลือ ว่าใส่หน้าฉันเลยจ้ะ ที่เหลือจำไม่ได้ละคนสุดท้ายเนี่ยฉันก็เลยบอกว่ายกมือไหว้ว่าพี่คะอย่าสาดนะคะ คือเขามาเป็นกระต่ายขาวเลยอ่ะ
โอ้
ฉันก็เลยบอกว่าพี่คะอย่าสาดนะคะอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบลูบเต็มหน้าเลยจ้ะ
อ๋อก็ไม่ได้ศาสตร์ไงก็ไม่ได้ศาสตร์
ไม่สาดไม่สาดควักออกมาเต็มมือเลยค่ะแล้วก็ลูบเต็มหน้าเลยค่ะ
โอ้
คือถึงขั้นต้องยกมือไหว้พี่คะอย่าสาดนะคะอันนี้ในรถค่ะพี่
<laughs>
โอ้ด่ายับแน่ว่าจะสาดแล้วเข้ามา
โอเคเปล่าโอเคเปล่ากลับไปอีกครั้งเปล่า
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะที่ยังถามฉันว่าฉันโอเคเปล่าขอบคุณนะ
<laughs>
มันเก่งจังวะถึงขั้นเคาะกระจกรถให้เปิดได้เนี่ย
เอ้ ย แล้วเธอก็กล้านะเปิดกระจกรถตามที่พี่เขาบอกเนี่ย
แล้วพี่เขาเป็นผู้หญิงเดินมาฉันก็เลยแบบ เปิดให้ก็คิดว่าจะแบบเบาๆไงก็เบาจริงๆแหละ
อืม
แต่เบาคนที่หนึ่งไงเธอ
<laughs>
แต่อีก 4-5 คนที่เดินมาเนี่ยแบบโอ้โห นี่จะมากันยกขยงจะหวังตายไม่ได้นะ
เอ้ยครั้งแรกมีน้องผู้ชายกำลังจะเดินมาด้วยแต่อยู่หน้ารถเธอ
เอ้าเหรอ
เออครั้งแรกเขาจะเดินมาปะแป้งแต่พอ
ฉันไม่เห็น ฉันเห็นแต่พี่คนนั้นอะคนสุดท้ายที่แบบว่าสาดเลยนะคะไม่ใช่ก็บอกอย่าสาดนะคะพี่ จะบ้า
จงฉาน ปิดกล้องทำไมเล่า
ไม่ได้ปิดกล้องเว้ย โทรมาใหม่ได้ไหมแล้วเธอปิดกล้องทำไม
ไม่ได้ปิดกล้อง
ปิดกล้องดูตอนนี้
ฉันไม่ได้ปิดเนี่ย
อ๋อเปิดละ
ค่ะ
เปิดละ
มั่วตัวน้องน้องทำงานที่ไหนอะน้องทำไมมีแป้งด้านหน้าด้วยอะน้อง
คือรอดปลอดภัยมาตลอดทางยกเว้นตรงหนองมงว้าว
<laughs> ของหล่น สักครู่ ทายสิ เธอคิดว่าฉันจะทำเมนูอะไร อะไร วันนี้ก็เป็นวันที่ 1ของการที่กลับมาจากสงกรานต์แล้วก็ต้องมานั่งทำกับข้าวเอง ซึ่งวันนี้เมนูที่กินก็คือ แกงเขียวหวานมาม่า เป็นเมนูที่ทำง่ายและอร่อยมาก ชอบ และของเราวันนี้ และนี่ก็คือ ส่วนประกอบ และ นี่
หมวดสตีลเองเหรอ เป็นปลื้มจังที่ได้เจอกันอีก
ใครดูจบบ้างคลิปนี้ เป็นไงบ้าง อยากเข้าคณะเศรษฐศาสตร์กันไหมเอ่ย คิดดีๆนะ คิดดีๆ เตือนแล้วเตือนอีก จากเด็กปี 1คณะเศรษฐศาสตร์ คือเป็นไงบ้างคลิปนี้เอาจริงๆดูคลิปจบตอนกี่โมงกัน เพราะว่าไม่ต้องสงสัยนะว่าตอนต้นคลิปกับตอนท้ายคลิปอะทำไมเสียงคนพากย์ต่างกัน พากย์คลิปตอน 4 ทุ่มจะ 5 ทุ่ม ยังไม่รวม everything กับการทำคลิป ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ที่ถามว่าดูคลิปเนี้ยจบกันตอนกี่โมง เพราะว่าถ้าสายดูคลิปตอนดึกเราเป็นเพื่อนกัน ชีวิตตอนคืนนั้นเป็นของเรา ชีวิตตอนเช้าเท่ากับ sleep แน่นอน โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใช่ไหม เขาเรียกกันอย่างนี้ใช่ไหมเพิ่งมือใหม่ในการทำคลิปอาจจะพูดผิดพูดถูกบ้าง แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ บาย